ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป Deck Profile วันนี้นะครับนะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้พี่ยังไม่ได้ทำเลยนะครับนะกับ Deck Profile deck นี้นะครับไม่ทำจนมันโดน restrict นะครับแล้วค่อยมาทำนะครับกับ Deck Profile Shadow Paladin สาย Revenger นะครับหรือว่าจะเรียกง่ายๆตอนนี้ก็คือเป็นสาย Revenger ที่ถูก restrict ตัว Abyss ไปแล้วนั่นเองนะครับนะก่อนอื่นต้องบอกว่าการจัด deck ไม่มีผิดไม่ไม่มีถูกครับผมการจัด deck การจัด deck ที่ผมถนัดนี่ก็ลองมาแล้วนะครับนะเป็นอันหนึ่งที่ค่อนข้างเล่นสนุกพอสมควรเหมือนกันนะผมโอเคมาเริ่มกันเลยตัวเริ่มครับเป็นตัวเขาหนึ่งหาสามนะครับนะโอเค ต่อมาเป็นพวก trigger นะครับ trigger ก็จะเป็นคีนะครับผมเป็นติด Revenger หมดเลยนะสำหรับ trigger สี่ชุดนี้ก็จะเป็นคี แล้วก็จะเป็น draw นะครับก็จะเป็นคีแปด draw สี่และสุดท้ายก็จะ heal สี่นั่นเองนะครับนะก็จะง่ายๆตามสไตล์ Paladin นะครับผมโอเค ตามนี้เลย อ่าต่อมาครับผมที่เกรดหนึ่งนะครับเกรดหนึ่งก็จะมีตัวตีหมื่นถ้า van ติด Revenger ผมสองใบนะครับทิ้ง stride สองใบจริงๆใครอยากทิ้งใส่ทิ้ง stride สี่ใบอะไรเงี้ยครับสลับได้นะครับนะ พี จี นะครับอันนี้เป็นขอเป็น พี จี เก่านะครับเรื่องด้วยเหตุผลว่า deck นี้เอาจริงๆมันกิน dam ต่ำนะครับค่อนข้างต่ำพอสมควรนะแล้วก็มีตัวคู่ที่ช่วยหงายด้วยนะครับเลยเราก็จะไม่ใส่ พี จี ไว้เยอะนะครับเป็น พี จี เก่าก็ดี นะครับอ่า โดลินนะครับผมตัวช่วยหงาย dam สุดท้ายก็ปลดเบรกนะครับนะด้วยความเป็นจริงเนี่ยที่ใส่ทิ้งใต้สองใบอะครับเพราะว่าไม่อยากให้มันมีการที่ไม่ติดชื่อเยอะเกินไปถ้าอยากใส่ทิ้งใต้เต็มสี่ก็ตัวนี้ออกก็ได้หรือถ้าอยากทิ้งไซส์สองใบบอกน้องๆบอกดีแล้วพี่ไม่ต้องใส่เยอะก็แนะนำให้เปลี่ยนตัวนี้ถ้าไม่อยากใส่ก็ให้ใส่โดลินเต็มกับตัวนี้เต็มก็ได้แต่นี้พี่ใส่เผื่อไว้เฉยๆนะครับนะตัวสุดท้ายเป็นปลดเบรกนั่นเองโอเคทั้งหมดสิบสี่ใบนะครับตามนี้ มาที่เกรดสองนะครับเกรดสองก็จะมีมานานะผมสี่ใบนะครับมานานี่ถ้า van ติด Revenger ลงมันลงช่อง rear guard ปุ๊บสามารถหาการ์ดเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่า call ลงข้างช่องข้างหลังมันได้นั่นเอง อ่า Buster Dark ครับผมอาเดียโบนะอาขอไป Buster Dark Abyss นะครับผมนะ อ่าตัวนี้ใส่เต็มได้เพราะว่ามัน restrict แค่ตัว Phantom มันไม่ restrict ตัวนี้นะครับแล้วมันมี skill ที่ค่อนข้างเอามาใช้ช่วงต้นเกมหรือเดินเกมตัดตัวสำคัญเขาไปได้นะครับเลยใส่ไว้สุดท้ายก็ Buster Dark Revenger ธรรมดานะครับอันนี้มาจริงๆมาช่วยหงาย dam และอาจจะเป็นไปได้มาช่วยยิงแถวหน้าด้วยนะครับนะโอเค ทั้งหมดก็สิบเอ็ดใบตามนี้ครับผม เกรดสามนะครับเกรดสามก็จะมี Mordred Phantom นะครับผมสองใบนะครับน้องๆบอกเอาพี่ใส่ Mordred แล้วทำไมพี่ไม่ใส่ตัว Just Bow มา search เดี๋ยวมีวิธีการ combo ของมันนะครับนะแล้วต่อมาก็จะเป็น อ่า Phantom Buster Abyss นะครับ Abyss นี่ก็จะใส่ไว้แค่สองใบเพราะมันโดน restrict นะตอนนี้ก็ใส่ได้แค่นี้นะครับสุดท้ายนะครับก็จะใส่ไปนี่เลย Raging Form Dragon นะครับนะก็สี่ใบนะครับจริงๆเนี่ยตัวสำหรับ Mordred Phantom เนี่ยถ้าใครไม่อยากใส่ Mordred Phantom ก็แนะนำให้ไปใส่ Buster Dark Diablo อ่าอ่าถูกละ Buster Dark Diablo นะครับสองใบได้นะครับแต่เนื่องจากว่าอ่า พี่กลัวปัญหาเรื่องกินไม่ได้และอย่างหนึ่งเรามีตัวปลดเบรกทำให้มันค่อนข้างเดินเกมเร็วได้และใน deck เนี่ยถ้าอย่างที่น้องเห็นคือ Abyss กินสาม Raging กินสามมันกินค่อนข้างหนักค่า cost มันค่อนข้างสูงนะครับนะอ่าทำให้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่เรียกพวกอย่างมันเรียกมานาออกมามานาเรียกต่ออีกหนึ่งเนี่ยมันก็ยังมีประโยชน์นะครับโอเคตามนี้ครับผม มาที่เกรดสี่นะครับ stride แนะนำของพี่นะครับพี่จะแนะนำเป็น Aura Gazer นะครับผมสองใบใส่ไว้คู่เดียวพอนะครับ อา Grim Recruiter นะครับหนึ่งใบนี้ไว้เรียกพวกนะครับเผื่อไว้ใช้อา Dark Ruler Revenant นะครับใส่ไว้หนึ่งใบ Revenant เนี่ยเผื่อไว้สำหรับบางช่วงบางตอนที่เราต้องการแบบเฮ้ยมันไม่จำเป็นแล้วเปลี่ยนตัวอาจจะไปหาโดลีนออกมาเพื่อ เอามาหงาย dam หรืออะไรก็ได้ผมสุดท้ายก็จะเป็น อา Phantom Phantom Buster Diablo นะครับนะสี่ใบนะครับอันนี้เรียกว่าเป็นท่าปิดต้องใส่ค่อนข้างเต็มพอสมควรนะครับในช่วงนี้โอเค ทั้งหมดตามนี้ครับผมแปดใบ วิธีการเล่นนะครับวิธีการเล่นเนี่ยถ้าคือถ้าของขึ้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยๆกลัวกักเกตเริ่มก่อนก็จะค่อนข้างได้เปรียบด้วยซ้ำนะครับวิธีการเล่นน้องๆก็ ride กันไปปกติครับมันจะไม่มีอะไรมากนะครับนะ โอเคแล้วพอขึ้นเกรดสองขึ้นเป็นอะไรก็ได้นะครับแต่ทีนี้มันจะมีข้อให้ดูอย่างหนึ่งคือหนึ่งนะครับเราถ้าแบบว่าในขึ้นเกรดสามเราอยากเล่นได้เลยหนึ่ง มีมานาบนมือนะครับ สองต้อง ride เป็น Raging นะครับนะโอเคแล้วก็สามคือลุ้นให้ตัวเนี้ยหรือว่าเราทำการเช็คหรือทำการจั่วตอนเข้า turn เนี่ยให้มันได้ Raging อีกตัวหนึ่งให้ได้นะครับถ้าได้ปุ๊บมันจะค่อนข้าง full combo full combo ยังไงอ่ะสมมุติใน turn ที่สองพี่ ride อ่ะเอาตัวนี้เข้า soul เข้าทอดวาหนึ่งเปิดห้าหาสามนะครับถ้าหาแล้วเจอ Raging โอเคแค่นี้เล่นง่ายแล้วนะครับ พอเล่นง่ายเสร็จปุ๊บ ใน turn ต่อมาครับผมเราอาจจะ ride เป็น Raging ได้เลยนะครับพอ ride เป็น Raging เนี่ยสมมุติฝั่งตรงข้ามเป็นเกรดสองเนี่ยนะครับอ่าเขาจะยอม stride หลังเราเอา stride หลังใช่ไหมได้เราเรียกมานาออกมาครับผมพอลงมานาเนี่ยนะครับมานามันจะไปไปลากตัวปลดเบรกออกมาได้เพราะตัวปลดเบรกมันเป็นเกรดหนึ่งนั่นเองนะครับนะพอมันไปลากตัวปลดเบรกออกมาทีเนี้ย เราก็หาอะไรก็ได้ครับมา boost ให้หลัง van เป็นอย่างนี้ก็ได้หรือถ้าจริงๆถ้าไม่ใช่ตัวเนี้ยให้แนะนำให้ดันขึ้นไปตีเลยนะ นะครับนะโอเค อ่ามา boost อย่างนี้ก็ได้เหตุผลที่ทำไมถึงต้องต่อ boost เป็นตัว เจ็ดพัน นะครับเพราะว่า เทค Raging มันมี text ที่ counter blast หนึ่งบวกสามพันได้ อันนี้มันเป็นหมื่นแปดมันจะตีขึ้นสองหมื่นหนึ่งไปเลยนะครับ เพราะนี่มันแค่หมื่นแปดถ้าเขาเก้าพันเขาการ์ดหมื่นหนึ่งอ่ะได้หนึ่งมันอยู่นะครับนะ มันก็ต้องขอเสี่ยงได้หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ เราจะไม่ค่อยเสี่ยงนะครับ เราจะตีกดให้มันเข้าแน่ๆนะครับ โดยการเอา เจ็ดพัน ต่อแล้ว counter blast หนึ่งยอมเขาไปนะครับนะ เพราะว่า Raging มันไม่ได้ใช้ counter blast เยอะขนาดนั้น โอเค เราก็เอาข้างตีก่อน อาจจะเอาข้างตี van หรืออะไรก็ได้ เพราะถ้าฝั่งตรงข้ามยัง เก้าพัน เนี่ย แล้วเราตีด้วยเนี่ย มันเกิน หมื่นสี่พัน อ่ะ มันได้ผลอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เอา van ตีนะครับ อ่ะ พอ van ตีปุ๊บ ถ้าอ่าอยากให้ชัวร์พี่แนะนำให้ counter blast เลย เพราะตอนพี่เล่นพี่ก็จะ counter blast ตลอดนะครับ เขาหนึ่งปุ๊บ มันจะบวก สามพันทำให้มันตี สองหมื่นหนึ่งพัน ตีตีเสร็จปุ๊บบนมือเรามันมีอยู่แล้วไงนะครับ เราก็ทำการกินนะครับ limit break อยู่แล้ว น้องๆถาม เอ้าพี่ตัว limit break หายอย่างเงี้ย กินไปอย่างเงี้ยมันใช้ได้หรอ ใช้ได้นะครับ เพราะว่าเราสั่งใช้งานไปแล้วนั่นเอง ถึงจะโดนกินก็ช่างมันนะครับ แล้วเราก็ ride ลงมาปุ๊บ เป็น Raging อีกทีหนึ่ง ทีเนี้ยมันจะตีได้อีกทีด้วยพลัง สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ แค่นั้นเอง อันนี้คือค่อนข้างง่ายนะครับนะแล้วใน turn ต่อไปนะครับ เราก็ อ่าสามารถ stride ก็ได้นะครับนะ หรือว่าจะ ride เป็น Abyss และ Legion ก็ได้นะครับนะได้ทั้งสองท่าเลยนะครับ อันนี้นี่คือในช่วงต้นเกมนะครับนะ และถ้า สมมุติว่านะครับผมในการเล่นเนี่ย เราได้ ride เป็นเจ้า อ่ะเป็นมอเดตแล้วกันนะครับนะ คือแบบ Raging ไม่ขึ้นทำยังไง มันก็ยังมีวิธีแก้ครับ สมมุติเราได้เล่นทีหลังนะ เราก็ทำการ stride ไปเลยครับ ตัวทิ้งไตเรามี stride ไปเลย ตามสถานการณ์ครับผม อ่า ให้ยืนเป็นตัวนี้ก่อนนะครับ เป็น Revenant ก่อน และทีเนี้ยเราอาจจะไปเอา ตัว trigger หรืออะไรก็ได้ครับผมให้มันกินไป พอมันกินปุ๊บให้เปลี่ยนเป็นตัวปลดเบรกออกมาให้ได้ครับผมแต่อย่าไปทำกับ clan ยิงนะครับเดี๋ยวมันยิงสวนตัวปลดเบรกตายนะครับ นะโอเคพอมันเปลี่ยนเป็นตัวปลดเบรกปุ๊บนะครับ อ่าเราอาจจะเอาอะไรต่อแล้วช่วยมันตีไปก็ได้นะครับนะเพราะว่ามันจะตีขึ้น นะครับ แล้วก็อันนี้ตีปุ๊บแค่นั้นเอง เพราะทำไมถึงเราต้องเปลี่ยนเป็นตัวนี้ เพราะว่าถ้าจบ turn นี้นะครับ ใน turn หน้าเนี่ย เรามีใครก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะ Raging Form Dragon หรือว่าอ่า Abyss นะครับนะเราก็สามารถเล่นได้อย่างเช่นถ้าใน turn หน้าเนี่ย เรามีหนึ่ง dam นะครับ ในเบอร์เรามี Raging สองใบอย่างเงี้ยเราก็จะเล่น Raging แต่ถ้า turn หน้าเรามีสาม dam เราจะเล่น Abyss นะครับ ถ้าบนมือมี Abyss นะครับผม อันนี้ตามสถานการณ์ อันนี้เมื่อกี้ในพูดในภาวะ Raging มาทีนี้เราจะพูดมาในในภาวะของ Abyss มั่งนะครับ ถ้าเราทำอย่างเงี้ยปุ๊บ มันจะมีตัวปลดเบรกอยู่ในสนาม พอมีตัวปลดเบรกอยู่ในสนามเนี่ย เราก็ทำการ break ride ครับ counter blast หนึ่งเลยนะครับ search ก็จะไป search ให้โดน mana นะครับ แล้วก็เราจะเรียกทีนี้เราจะใช้เรียกตัวไม่จำเป็นออกมากินแล้ว ตัวไม่จำเป็นในชุดมันก็คือตัวนี้ เพราะว่าถ้ามันไม่ได้ใช้กับเทอ่า หมายถึงว่าถ้าไม่ใช้กับ skill combo อย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ ก็เอามากินทิ้งเลยก็ได้นะครับ พอทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ประกาศ Legion ได้เลยนะครับ พอประกาศ Legion เสร็จปุ๊บ ทีเนี้ยเราก็ตีได้ปกติแล้วหรือจะอาจจะลงไปตัวหนึ่งไว้หลัง van ช่วย boost หรือยังไงก็ตามแต่นะครับ อันนี้แล้วแต่แต่ละเทคนิคแต่ละคนก็ว่าไปนะครับ อาจจะเอาข้างนี้ดีก่อนนะ อันนี้ตีข้างอ่ะอันนี้ตี van ได้หมื่นเจ็ดปุ๊บอ่า van ตีนะครับ อันนี้เป็นสามหมื่นสอง ตีปุ๊บ counter blast สองกินสามอ่ะกินอย่างนี้ไปก็ได้นะครับ แล้วก็ตีอีกทีนึง เหตุผลทำไมไม่กินตัวนี้หรือทิ้งไว้ตัวหลังเพราะว่าตัวนี้มันเสพได้นะครับนะแค่นั้นเองนะครับ แล้วถ้าสมมติเรา stride แรกไปแล้วนะครับ อย่างที่เป็นช็อตอย่างเงี้ย ใน turn หน้าเนี่ยนะครับอ่า เราก็สามารถทิ้ง stride ได้แล้วก็ไปเรียกตัวนี้ออกมาช่วยปิดเกมก็ได้เช่นกันนะครับนะ ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับ deck นี้นะครับ เป็น deck หนึ่งที่พี่คิดว่าลองเปลี่ยนรูปแบบแล้ว มันไม่ได้แย่มากนะครับ มันก็ยังเล่นได้และที่เรียกว่ามันค่อนข้างท่ามันจะเยอะขึ้นด้วยซ้ำนะครับ ในการปิดเนี่ยจะเล่นต้นเกมเล่น Raging นะครับโอ้โหตีทีสองหนึ่งเนี่ยกดมือเขาถ้าขึ้น combo แบบเมื่อกี้ถามว่ามันขึ้น combo โอกาสติดสูงไหม ก็เท่าที่เล่นก็เกือบติดทุกรอบนะครับนะโอกาส combo สูงเพราะเราใส่ค่อนข้างแน่นได้นะครับ แล้ว blast ก็ไม่ค่อยเสียนะครับ แล้วก็เล่น stride ต่อได้นะครับ เรียกได้ว่าเติมมือค่อนข้างคุ้มค่าเพราะว่า mana เนี่ยมันเรียกฟรีแค่นั้นเองนะครับนะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะสำหรับวิธีการ combo ในชุดนี้นะครับ จริงๆมันควรจะเป็น deck profile ของ Raging Abyss นะครับนะในชุด ใหม่ของเรานั่นเองนะครับนะเรียกได้ว่า เป็น deck หนึ่งที่พี่ลองจัดแก้แล้วมันโอเคนะครับมันโอเคค่อนข้างมากเหมือนกันนะแต่ว่าต้องอันนี้ลองไปจัดกัน ต่อดูเองแล้วกันว่าน้องๆอาจจะชอบหรือไม่ชอบตัวไหนอะไรก็ว่าไปก็ได้นะครับนะโอเคก็ขอบคุณมากแล้วกันที่ติดตามในวันนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ตามกด Subscribe นะครับฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel จะมีคลิป deck profile ดีๆอย่างนี้ให้ดูแน่นอนสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมก้าพลาซ่าชั้นห้าผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอใหม่ในคลิปหน้าพวกเราสวัสดีครับ